สวัสดีครับ ขอบคุณท่านพัฒนาชุมชนศรีขอรภูมินะครับ ที่ให้โอกาสได้มาแนะนำนะครับ ผมเองนะครับ เมื่อก่อนก็ทำงานที่กรุงเทพนะครับ 30 ปีพอดี แล้วก็ที่ได้ออกมาต่างจังหวัดคือมาดูแลคุณแม่แม่ป่วย ก็กะว่าจะมาสัก2-3 เดือน แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็เข้าปีที่ 5 แล้วครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมอยู่ไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมสนุกและสามารถอยู่ได้ก็คือโคกหนองนา พอดีได้รับโอกาสได้รับโอกาสเหมือนทุกท่านแหละครับที่ได้ทำโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนนะครับ ก็เลยได้เจอกันแบบนี้ทำให้สนุกทำให้ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยน เมื่อกี้ผมมาฟังเนี่ยพี่ท่านวิทยากรคนนี้พูดมันมากเลย ผมชอบ แล้วก็พี่หมอนะพูดเกี่ยวเรื่องสุขภาพชอบฟังนะชอบฟังเพราะว่าได้ไปใช้กับคุณแม่พอดีแล้วแม่ดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านทำ YouTube นี่พอดีทางพัฒนาชุมชน พอดีไปอบรมโคกหนองนาจากโคราชมาเขาบอกว่าต้องมาเป็นวิทยากร ทีนี้เราไม่เคยทำโคกหนองนามาก่อน ไม่เคยปลูกพืชเลยแม้แต่สักต้น แต่เขาให้ไปเป็นวิทยากร แล้วมีน้องคนหนึ่งบอกว่า พี่น่าจะทำ YouTube นะ เอ๊ะ YouTube มันทำยังไง ผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับ แต่ว่าก็ตัดสินใจที่จะทำครั้งแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ โดยมีโทรศัพท์เครื่องเดียว โทรศัพท์นี้ซื้อมา 3,000 กว่าบาทเองนะครับ แล้วก็ยังไม่มีไมค์เหมือนหัวหน้าแบบนี้นะครับ ผมไปถ่ายโคกหนองนาวันเอามื้อสามัคคี วันนั้นที่หัวหน้าบอกใช่เลยครับ วิธีถือโทรศัพท์มือถือ หลายคนผมเห็นแบบเขาแพนกล้องอย่างรวดเร็วอะแต่ถ้าดูเองมันได้ แต่คนอื่นดูมันจะเวียนหัวมากเลยใช่ไหมครับ ก็พยายามโทรศัพท์ไม่มีการสั่นใช่ไหมครับ ก็พยายามถือแบบนิ่งๆนะครับ แนบกับตัวเลยนะ ไม่ให้โทรศัพท์ขยับนะครับ คือหันก็หันไปทั้งตัวแบบนี้นะครับ หันไปแบบนี้เลย คือจะไม่ยื่นโทรศัพท์หันแบบนี้นะครับ แต่ก็จะแนบตัว เพราะว่าโทรศัพท์ไม่มีการสั่น แต่ถ้าเป็น iPhone หรือ Samsung รุ่นใหม่ๆ อย่าง A24 ที่เพิ่งออกมา มันจะมีการสั่นในตัว อันนั้นมันจะได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ของผมยังตอนนี้คือซื้อไม้กันสั่นแล้ว แล้วก็ YouTube นะครับ ถ้าใครอยากจะทำให้ได้เงิน มันได้เงินได้ด้วยนะครับ ถ้าทำอยากให้ได้เงินก็คือทำแบบเป็นช่องธุรกิจ YouTube ทำช่องแบบส่วนตัวก็ได้ คือเราดูเพื่อนดูได้ แต่โฆษณาไม่เข้าเราไม่ได้ตังค์ แต่ใครจะทำเป็นช่องธุรกิจก็คือยืนยันตัวตน2ชั้น ยืนยันตัวตน2ชั้น หมายความว่ายังไงครับ คือต้องมีเบอร์โทรศัพท์2เบอร์ เราไม่จำเป็นต้องซื้อโทรศัพท์2เครื่องก็ได้เบอร์2เบอร์ก็ได้เอาเบอร์ญาติที่เราไว้ใจได้อีก1เบอร์ เพื่อที่เวลาเราเข้าช่องเราไม่ได้นะเขาจะส่งไปทั้ง2เบอร์ ว่ารหัสเข้าช่องเราคืออะไร เพราะว่าที่เขาทำป้องกันแบบนี้ เพราะว่าช่องดังที่มีคนติดตามประมาณ10 ล้านกว่า กว่าคนติดตามอ่ะโดนแฮ็กครับก็เลย YouTube เขาก็เลยสร้างระบบป้องกันมา ช่องเล็กๆก็โดนแฮ็ก ทีนี้ พอทำคือทุกคนต้องสมัคร Gmail ใช่ไหมครับถึงจะเปิดช่อง YouTube ได้เข้าไปเรียนรู้ใน YouTube ก็ได้ครั้งแรกนี้ผมเรียนฟรีนะครับเรียนออนไลน์กับอาจารย์เสกเขาจะเปิดสอนออนไลน์ 7 โมงถึง 8 โมงผมก็นั่งดูทุกวันประมาณ1 เดือนนี้แหละครับคือครั้งแรกเนี่ยผมมีคนติดตามอยู่100คนเนาะผมก็ไปพบอาจารย์ต้นที่ช่องทุ่งกุลา Channel ผมบอกว่าผมมาขอถ่ายคลิป อาจารย์ต้นบอกว่าไม่ให้ถ่าย ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ อาจารย์ต้นบอก ได้เลยให้ถ่ายอาจารย์ต้นยินดีให้ถ่ายตอนนั้นคนติดตามแค่100คนเองคือยูทูบเบอร์เนี่ย หมายความว่าไงครับยูทูบเบอร์หมายความว่าได้ถูกอบรมมาแล้วเรียนแล้วศึกษาแล้วอย่างดีถึงจะเป็นยูทูบเบอร์ได้คือมารยาท ต่างๆเช่นอย่างถ้าเราไปถ่ายคนนี้สมมุติถ่ายพี่อย่างเงี้ยเนาะพี่นินทาคนอื่นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ต้องมาตัดออกนะครับคือจะไม่ปล่อยให้นินทาแบบนั้น คือคนที่ถูกถ่ายก็จะค่อนข้างมั่นใจว่ายูทูบเบอร์มาถ่ายอาจารย์ต้นเขาก็นินทาคนเยอะเขาก็เลยคิดว่าผมจะตัดออกให้เขาก็เลยยินดีให้ถ่ายทีนี้คนที่ทำยูทูบเบอร์ กฎ คือ มีคนติดตาม 1,000 คน ได้ 4,000 ชั่วโมงภายใน1 ปีนี่คือผ่านกฎครับอันนี้คือผ่านกฎของยูทูบเบอร์แล้วก็ถ้าได้10 เหรียญแรก ก็จะได้ เขาเรียกว่า PIN หรือรหัสที่เขาจะส่งมาให้เรารหัสตัวนี้เราเอามากรอก เพื่อที่จะรับเงินจากอเมริกายูทูบเบอร์นี่คือของอเมริกาครับ เพื่อที่จะกรอก PIN กรอกหมายเลขผู้เสียภาษีแต่บัญชีรับเงินเนี่ยเป็นของเราก็ได้เป็นของใครก็ได้เราจะให้ใครก็ได้บัญชีผู้รับเงินนะเราเป็นเจ้าของช่องเราจะให้แม่เป็นผู้รับเงิน หรือลูกเรารับเงินก็ได้เราไม่รับเองก็ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นเด็กอายุยังไม่ถึงก็พ่อแม่รับรองได้ฉะนั้นช่องเด็กก็มีเห็นไหมครับช่องเด็กพี่น้องอ่ะ ผู้หญิงอายุ12ผู้ชายอายุ15เขาสามารถซื้อบ้านเงินสดนะให้พ่อแม่ได้หลังละ15 ล้านนะครับจากทำยูทูบเบอร์ทีนี้ถามว่าผมได้เงินไหม ผมทำอยู่6 เดือนผมผ่านกฎ 1,000 ชั่วโมงใช่ไหมครับ 4,000 ชั่วโมง 1,000 คนติดตาม แล้วเดือนที่8ผมฟลุกนะครับ ผมไปทำคลิปงานศพ คนมาดู2,200,000 วิว เราได้เงินจากยูทูบเบอร์เนี่ย ล้านละ 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญก็ประมาณอยู่ 35,000 ถึง 37,000 ตอนนั้น 1,000 เหรียญตอนนั้นผมได้ 37,000 ครับ แล้ว ปีนั้นได้3 ล้านเกือบ4 ล้านวิว ปีนี้ปีที่ผ่านมาผม ลงคลิปไปแค่52คลิปตลอดทั้งปี มีคนดูแค่แสนกว่า ผมก็ได้ เงิน 6,600 เดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่ปีนี้สิเดือนที่แล้วครับ เดือนที่ผ่านมาเดือนกุมภาได้แค่ 6,000 กว่าบาท เดือนนี้น่าจะได้อยู่ ประมาณ 5,000 กว่าบาท ยังไม่ได้ลงคลิปครับ ก็มาถ่ายพี่ เมื่อกี้เลยครับ เจ้าของโคกไปนะพรุ่งนี้จะได้ลงคลิปนะครับ ทีนี้ คลิปยาวคลิปสั้น มันจะมีคลิปยาวคลิปสั้น คลิปสั้นหมายความว่าไม่ถึง8นา